สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ช่องตามติดชีวิตปีศาจหมูนะคะพาทุกคนนะคะ มาเก็บผลผลิตของต้นอ่อนบัวแดงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณ 15 วันแล้วนะคะ
แดงสวยงาม
นี่นะคะ ก็จะเด็ดเอารากนะคะ เอาต้นอ่อนมันนะคะ ส่วนตัวเง่านะคะ เราก็จะเก็บไว้ไปล้างแล้วก็เอามาเพาะปลูกอีกครั้งนะคะ มันก็จะมีตัวที่แบบปลูกแบบไม่เกิดด้วยนะคะ นี่ค่ะ เง่านะคะ ถ้าเราปลูกไปเรื่อยๆนะคะ รากมันก็แบบยังไม่ค่อยเยอะ มันจะเยอะช่วงแรกๆนะคะ อันนี้มีรากเดียว เพราะว่าถังเนี้ยปลูกไปหลายรอบแล้วค่ะ อันนั้นกำลังงอกเลยกำลังงอก
อันนี้กำลังงอกเลย กำลังงอก
ว้าว ก็จะเด็ดรากมันนะคะ เด็ดไปแบบนี้ จะเป็นตัวเงาของบัวแดงที่
เอาไปล้างก่อนแล้วค่อยใส่อีก
เรา เก็บไปเมื่อกี้นะคะ เราจะนำไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็มาเพาะอีกรอบหนึ่งนะคะ